นายสมเชาตันทะเทิดธรรมกรรมการผู้จัดการบริษัท NC Housing จำกัดมหาชน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารร่วมแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน ถึงการสร้างแบรนด์ใหม่ในโครงการเนเจซ่าคอนโดมิเนียม ซึ่งเป็นโครงการสร้างคอนโดมิเนียมขนาดใหญ่ที่สมบูรณ์ให้กับคนเมืองพัทยา ท่ามกลางความเป็นธรรมชาติ และสวนขนาดใหญ่มูลค่ารวมกว่า ห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทค่ะนายสมเชาเผยว่าโครงการดังกล่าวนะคะ สร้างขึ้นภายในคอนเซปต์ Nature is all around ความสุขท่ามกลางธรรมชาติ โดยเฟสหนึ่งจะสร้าง สอง ตึกพื้นที่ สี่ ไร่ โดย NC สร้างนวัตกรรมใหม่ของการอยู่อาศัยชุมชนเมืองคอนโด เรียกว่าฉีกกฎของการใช้ชีวิตในรูปแบบ Community in the Park ผสมผสานพื้นที่ Open Space ของสวนขนาดใหญ่ตกแต่งเส้นสายแห่งสีสันของเมืองพัทยาค่ะ สำหรับกลุ่มเป้าหมายของคอนโดนะคะในโครงการเนเจซ่าคอนโดมิเนียมนอกจากจะมีฐานลูกค้าเดิมแล้ว ยังเป็นการต่อยอดสร้างกลุ่มลูกค้าใหม่ที่เป็นคนวัยทำงาน กลุ่มคนชั้นกลาง โดยการสร้างเงื่อนไขให้เอื้อต่อการผ่อนชำระสำหรับราคาเริ่มต้นเพียง เก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ขนาดห้อง ยี่สิบแปด ตารางเมตร ตกแต่งพร้อมเฟอร์นิเจอร์ครบชุด ผ่อนเริ่มต้น สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือนสำหรับผู้ที่จองก่อน สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ รับเพิ่ม Celebrate Package ช็อปได้ตลอดทั้งปีและของสมนาคุณมากมายค่ะ
น้องๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ที่ ให้เกียรติมาใน งานในวันนี้นะครับ ตัว NC Housing เองเนี่ยที่ เราจริงๆก็บอกว่าเป็นผู้ประกอบการที่ไม่ใช่เป็นหน้าใหม่ นะครับเราเกิดมาต้องบอก NC เนี่ยเกิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับก็นานพอสมควรแล้วนะครับ ถามว่า ส่วนใหญ่